สัญญาณ
เออ เห็นอะไร
ได้ยินยังแน่ป้าเว้านี่ได้ยินอยู่บ่ป้าเว้านี่บ่
เจ้าเว้ามันบ่อยากมีสัญญาณมันเป็นปึดๆปัดๆเจ้าตกไปหาบ่อนมีสัญญาณ
นี่มันได้ยินไหมบ่เดี๋ยวนี้ได้ยินมันบ่บ่ทันเปิดกล้องเปิดหยังดอกว่าไปนี่แหละนี่
เออชัดเจนบัดนี้ค่ะ เออชัดเจนเว้าเลย
ได้ยินบ่
ชัดเจนเว้าโลด
เออ กูบอกให้มึงเข้าใจคันสุดมีคนนั้นคนนี้มาด่าว่าออกหน้าหน้าซาลี่มึงหันมันบ่แม่นลาวเด้อกูสิบอกกันเด้อ เออ อย่าเข้าใจเราผิดเราบ่ได้เว้าหยังทั้งสิ้นเราบ่ได้เอ่ยทั้งสื่อมึงทั้งสิ้นเราบ่ฮู้เรื่องหยังเด้อ เออ แล้วส่งเพชรมึงนี่มาให้กูเบิ่งนี่ บ่อ้นน้อยเว้าหยังให้ข่อยอ้นน้อยเว้าหยังให้ข่อยเออมอนเบิ่งให้ข่อยแน่ข่อยบ่ได้เบิ่งนี่เราว่าเขาส่งมาให้ข่อย แล้วส่งมาให้ข่อยต่อ มันมีออกสื่อข่อยซาลี่อยู่ในหันเขาบอก แล้วเราบ่ได้เบิ่งแล้วค่าอัดคลิปอัดอิหยังเราอยู่ แล้วส่งมาให้ข่อยเบิ่ง
ไม่เฮาบ่ได้ออกมาแกะแล้วเนาะ
อย่าเข้าใจเราผิดเด้อคนอื่นแต่งสถานการณ์หมดเด้อ ข่อยเป็นห่วงมันนี่อ้นข่อยเป็นห่วงมันได้บ่แม่นข่อยบ่ฮักมันได้ล่ะว่ามันนอนมันตอนปักดันมาแต่ไทยอันอยู่โรงเรียนน่ะข่อยโทรติดต่อมันตลอดก็ต้องใจตลอดล่ะว่า เอออย่าไปเข้าใจเราผิดเด้อ กระเป๋าขอไปให้เจ้ากับกระเป๋าดาวผากมาให้
เงียบแน่เงียบแน่จะมาเล็กเต็กตัก
เออขอไปให้เจ้า แล้วผากให้อ้นแหละอ้นสั่งลาอ้นด่าแล้วแล้วเขากระเป๋าคืน กระเป๋าคืนมาขอไปให้เจ้าพาย อย่าไปเข้าใจผิดหน้าซาลี่เด้อ
คือได้ยินเสียงลาว
ฟังอยู่บ่นี่
ฟังอยู่
ขอความสงบในล่ะ
เด็กน้อยกับเจ้าหยอกกัน
คุยโทรศัพท์
เงียบแน่เงียบแน่สู
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ขอความสงบ อัน นี่ฟังกูสิเบ้า FC น่ะฝากเงินให้อีอ้นน่ะตอนนั้นน่ะ 10,000
อย่าแบงแบงแบง
ช่วงไปอยู่ถักแถประมาณนี้น่ะ
อยู่ตีได้เห็นบ่เพิ่นลงโทรศัพท์หา
ฝากให้ 10,000แล้วฝากให้แม่ใส่ในเด้อ5,000เอออันนี้ FC เด้อโทรมาหาข่อย FC ข่อยโทรมาหา
คนใสคนใส
อีอ้นอมกินคนเดียวเบิด ปันให้แม่ใส่เด้อ5,000มันบอกว่าข่อยไม่ทักแขกแล้วเขาบ่ได้อยู่เซโนเขาบ่มีบัญชีฝากให้เราเออมันบอกแบบ
ผู้โอนเงินมาซื้อแนวใด
ซื้อแก้ว
ซื้อแก้ว
แล้วให้ออกซื้อแล้วให้ออกซื้อ แล้วให้ออกซื้อแล้วยันผัวแล้วหูจักแล้วเป็นคนรวยยายนี่หันแล้วเห็นน้ำค้าขายเห็นร้านอาหารขายของทะเล เออแล้วให้ออกซื้อพอแล้วฝากแล้วฝากเงินให้ย่นเนี่ยแล้วฝากบ่ให้ผัวแล้วหู้แล้วให้ออกซื้อ
อยู่ อั นอยู่จันทบุรีมันจะเว้าหะบ่
คนละหมู่แล้วหัน หมู่แล้วหันเป็น FC กับข่อยหมู่แล้วหันเป็น FC กับข่อยได้เฟซข่อยหมู่แล้วเลยโทรมาถามข่อย ว่า แม่มอนว่าหนูสิถามอย่าว่าได้จังสันจังสี่เด้ออันนี้อย่าถามนะว่า มีคนหนึ่งใจดี ฝากเงินให้เจ้าฝากเงินให้น้องอ้นหัน10,000ละให้แบ่งให้เจ้า5,000เจ้าได้ใส่บ่ อ้นหัน10,000ละให้แบ่งให้เจ้า5,000เจ้าได้ใส่บ่ แล้วถามข่อยในนี่ ข่อยว่าบ่ฮู้ได้ข่อยว่าข่อยบ่ฮู้จักข่อยว่า
แล้วบัดนี้ฟังข้อยเว้าเด้อบ่มี
ข่อยบ่ได้ใส่ข่อยว่าข่อยบ่เห็นเด้อ แล้วผากให้สี่เทื่อได้แต่ละผากนี่แล้วว่า
บัดนี้
ตอนเพิ่นจะออกจากบ้านหะกา บ่มีเงินน่ะสิไปเหมารถไปหั่นกะแล้วผากมาให้6,000เหมารถเมื่อน่ะ ตอนไปหั่นกะนะตอนไปมาหาไซน่ะ แล้วก็ผากให้6,000
บ่มีเด้อบ่มีเด้อ
แล้วก็
บ่มีตอนมาอั่นผากเงินมาอั่นค่ารถน่ะบ่มีเด้อ มันก็ติดตามเนาะ
ฝากตอนสิหามันก็บ่มี
โอ้ยบ่มีเขาสิเว้าเอาแท้บ่เด้อเขาสิเว้า เขาว่าว่าขนาดสหรัฐอเมริกาผากมาถึงก็ อันซาลีผากมาให้เจ้าก็ยังฮอดอยู่สหรัฐอเมริกาเขาอันนี้ภาษายังแขกประเทศลาวคือกันเขาว่า
เขาคือบ่ฝากให้เจ้าโดยตรง เขาคือบ่ฝากให้เจ้าโดยตรง
สร้างมันสร้างมันเขาว่านั่นนี่แหละสร้างมันแม่มอนสร้างมัน
บางเทื่อหา FC น่ะเขายุกแง่เขาฮู้อยู่ว่าเจ้ากับอ้นน่ะบ่ถือกัน บางเทื่อเอาเขาก็ฮู้อยู่ว่าเจ้าตอนนี้อะมีปัญหา
ถ้ามันบ่ฮักแม่แล้วก็
เป็นหยังคือบ่ผากให้เจ้าแยกออกผากต่างหากโลดเขาคือบ่ผากให้เจ้าโดยตรง เป็นหยังคือผากให้เขาบัญชีอ้นสมมุติว่า มันมีปัญญา
มันไปเขาว่าคันหูแบบนี้ จุดนึงก็
บ่มีเด้อซาเฮาอยู่นำลาวค่ะซาเฮาอยู่นำลาวค่ะ10,000ค่ะบ่มี
อ้วนก็บ่ให้ มึงถ้าสิฮู้มึงนำมันสิบอกมึงอีอ้อนมันซี่อยู่กับมัน มันเป็นคนกดเงินมันสิบอกทุกเรื่องว่าเรื่องเงินน่ะบ่ไอ้ได้มันจะไปบอกมึง
เอาที่เฮาอยู่นำกันเฮ็ดคลิปเนาะ
บัญชีมัน
อยู่นำกันเฮ็ดคลิปผู้นั้นผู้นี้โทรมาผู้นั้นผู้นี้โอนเงินให้แล้วก็เว้าออกไปในคลิปขอบใจเขาก็ฮู้แหละ ขอบใจ FC ทุกคนอันนั้น
เขาให้ออกซื้อเขาให้ออกซื้อเขาให้ออก
ขอบใจอัน ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็
มี FC ผ่าให้กูแล้วมันหู
เฮ้ยเด็กน้อยนี่ก็นี่มันไม่ไป
ให้กูได้ฮะ มัน FC มันผ่ามันออกมาให้แบ่งปันกูใส่นั่นมันกินมันท้องแตกมันตายหากเลือดหากอย่างหากควบไปรอดมันจิบหายใบบอดสั่งเพียงหัวมันลงเพียงตีน กูบอกไว้แล้วเด้อ
บ่พากดอกเราฟัง
มันตัดกูกูก็ตัดมันคือกัน เออ แต่เพราะเฮือนนั่งนี่บ่ให้ยุ่งเกี่ยวกับมัน กูก็บ่ยุ่งเกี่ยวกับมันถือว่าลูกมันเป็นหยังถือว่ามันเป็นหยังกูบ่ยุ่งเกี่ยวกับมัน บอก มันเลิกก็คือกันย้อนก็คือกัน
อย่าเฮ็ดใจเดียวอย่าดื้อพัดลมโทรศัพท์น่ะ
กูพอใจแล้วกับคำเว้าหันออกไล่สดนั่น กูพอใจแล้วถ้ามันจิบหายวายวอด มันกินเงิน FC ผากมาแล้วเขาบอกให้ปันแม่ไส้น้ำนกปันหัน ถ้ามันหากเลือดหากจางมันเป็นมะเร็งลำไส้ตาย มันกินเงินนั่นนะกูจะบอกมึงว่าคันเขามา เขาไปยังบุคิดในสมองส่วนนี้เขาเลยย่องมันดีมัดบัดนี้ย่องอีมันดีย่องอีมันดีมัดบัดนี้ลงมาด่ากันบาทนี่ เออไอ้ เออ อันนั้นมันก็ขาแม่ทั้งเป็นแหละนี่นะ มีอีมันแย่มีอุเพชรแย่มี FC มันแย่มันจะเป็นเดี๋ยวนี้
มันท้องอะดอกเขาหัน
เขาก็ว่าได้ดีนะ ปล่อยเข้าไปก่อน
เป็นบ้า
เออบ้าเงิน
เออมันว่าเป็นคนนึง
ค่อยมีเงินมีเงินนะบ้าดูเงิน
เขาว่ากันมาแล้วเอาไว้สนใจละคอแต่แค่เขาไว้ก็ว่าไปว่าไปแล้วก็ อันนี้มันว่าแต่เรื่องเงิน โอ้ยบ้าแห้งแล้ว ไอ้นอนไปผู้นึงนี่ใหญ่ผู้นึงมันดูดีคนแต่มันบ่ดี มันดีมาตั้งเทื่อแล้วบอกมันเลยแล้วกันกูตายพ่อบอกมันแน่ ไปมันอยู่ในห้องมัน ไปเช้ามันก็กล้าไปสู้ทุกคน เออ
โทรศัพท์ปลอมมาเด้อโทรศัพท์หน้าสนี่เอามา กระเป๋าสีขาวเอามาของ เราหาโทรศัพท์เราบอกแล้ว
เพื่อนนี่ใคร แล้ว
แล้วบอกให้ โทรศัพท์ไหนมาให้บางเล็กน้อยบางเล็กน้อยมันแล้วบอกแล้ว
5,000 10,000เฮ้ย
แต่มันเอามาเป็นพันกระเป๋าแต่แล้วสูตรแล้วสูตรตรงนี้แหละไงมีเงินมีคำเข้ากระเป๋า เป๋าแต่ละสูตรยังขึ้นมาแล้วสักทีแล้วสูตรทุกคืนสูตรกระเป๋าแต่ให้ลูกหลานมีเงินมีคำเราอ่ะ
เออบอกมาด้วยบอกมาว่าซื้อเงินพออ่ะ
เออ ไปได้ไปให้ร้านได้เงินแล้วว่าคอยสูตรคอยนั่งสักทีคืนแล้วว่า
มันเสียกำลังใจกูก็ให้
เอาเอามาซะเอามาให้เจ้าพายซะคนเงินอยู่ที่เขาโตเจ้าเราอ่ะ
เราไปอยากพาไปยังไม่ยากกูต้องวัดที่เป็น เข้าใจหรอกคุณจะขับเราอยากพามันสั่งคน
ก็ให้เอามา เอาโลดไปหน่อยไปเอาโลดเด้อโทรศัพท์หันกับกระเป๋าขาวหน่วยหนึ่งก็กระเป๋าสีเพราะว่ามันพายใส่เงินมันหันแล้วหายมานี่แล้วบอกข่อยแล้วนี่ โอ้กระเป๋าตัวมันพายใส่เงินแล้วสูตรข้างแน่ ให้เงินให้คำเขาทงเขาไทยให้ร้าน เอาเจ้ามาพายใส่เงินจะเขาตู้เจ้าแล้ววะ บอกเลย เป็นยามี